ทีนี้มาดูงานที่เพิ่งผ่านพ้นไปค่ะท่านรองคะ
ครับ
กับงานประจำจังหวัดของเรานะคะ ก็คือการจัดงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์และมหกรรมอาหารพื้นถิ่นกินอร่อยแอทบุรีรัมย์ค่ะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยงานในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราเรียกว่าอีเวนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะท่านรองคะ
เยอะครับ เพราะว่าเราจะเป็นจังหวัดเที่ยวได้
ใช่ค่ะ
สามร้อยหกสิบห้า วัน
ค่ะ คือตลอดทั้งปี
เที่ยวบุรีรัมย์ ทั้งปี เพราะนั้น ทุกหลายๆอำเภอก็จะมีกิจกรรม เรามีถึง ยี่สิบสาม อำเภอ และตัวจังหวัดเองนี่ก็มีหลายกิจกรรม ทั้งภาครัฐภาคเอกชนจัดกัน เพราะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทศกาลหนึ่งที่เราทำมานานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ใช่เฉพาะลูกชิ้นยืนกินอย่างเดียวเนาะ เราก็เอาอาหารพื้นถิ่นที่
มี ใช่ค่ะ
รสชาติดีรสหน้าตาดี แล้วก็มีการแข่งขันอะไรต่างๆ ก็พี่น้อง ที่มาในบริเวณสนามฟุตบอลช้างอารีนาหรือตรงเดอะคาสเซิลเนี่ย ก็จะได้รับบรรยากาศ เทศกาลลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นก็เรียกว่า เป็นอาหารเด็กๆเนาะอาหารบ้านๆ
ค่ะ
แต่ถูกโปรโมทโดยโดยอะไรนะน้อง
น้องลิซ่าค่ะ
ลลิสามโนบาลเนี่ยก็ทำให้ทุกคนรู้จักบุรีรัมย์มากขึ้น
ค่ะ
และพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ที่ทำในเครือข่ายลูกชิ้นต่างๆ ก็คึกคักขึ้นมา
ใช่ค่ะ
สามารถขายได้ขายดีแล้วก็เป็นของฝากนี่ก็จัดเป็นชุดๆๆซื้อไปฝากกันแล้วไปนึ่งไปย่างไปปิ้งไปทอดที่บ้านได้นะครับแล้วโดยมันสูตรน้ำจิ้มนะอร่อยที่สูตรน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยโอ้ยเขาทำลูกชิ้น
ลูกชิ้น
อันใหญ่ๆเลยอันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราท่านนายกเหล่ากาชาดก็ไปเป็นเป็นประธานเปิดงาน
ลูกชิ้นยักษ์นะคะ
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หลายๆส่วนนะครับ ก็ไปเชียร์ไปให้กำลังใจไปเปิดงาน
ค่ะ
ก็คึกคักนะครับคึกคักบรรยากาศดีครับ
ค่ะ บรรยากาศ พ่อค้าแม่ค้าก็โอ้โหมีแรงในการที่จะขายของขายอะไรต่างๆนะคะซึ่งก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างรายได้นะคะให้กับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในแผนพัฒนาจังหวัด ก็คือ เขาเรียกว่างบที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เรียกว่ากบจ.เป็นคนกำหนดไว้เพื่อให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัด เพราะว่าเรื่องการท่องเที่ยวเป็นประเด็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่สำคัญของจังหวัด ที่จะต้องเติมงบประมาณไป แล้วก็ให้มีกิจกรรมได้หลายอย่าง ที่สะท้อนถึงความโดดเด่นอัตลักษณ์ของกินของดีของบุรีรัมย์และคนมาช่วงไหนก็มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ได้เที่ยวได้ชมได้เดินได้ดูได้ชิมได้ช็อป
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นแนวการพัฒนาจังหวัดที่เราคิดร่วมกันเราคิดร่วมกันแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะ